ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการที่จะทำคลิปต่อไปครับสวัสดีชาว Akara Channel นะครับคลิปนี้เรามาพบกับตัวละครตัวหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นะครับนั่นก็คือ Rintrah นั่นเองครับจากที่ MCU มีการขยายตัวของ Multiverse ทำให้เราได้เห็นตัวละครใหม่เกิดขึ้นมากมายครับซึ่งหลังจากที่เราได้ชมตัวอย่างของ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยทำให้เราได้เห็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีหัวเหมือนวัวซึ่งจากของเล่นที่ปล่อยออกมาและก็ภาพโปรโมทนะครับทำให้เราได้รู้ว่าตัวละครตัวนี้ชื่อว่า Rintrah ซึ่งเรื่องราวของตัวละครนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้นติดตามคลิปนี้ครับ Rintrah เนี่ยนะครับเป็นตัวละครจาก comic ที่มาจากดาว R'Vaal นะครับอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเทพมิโนทอร์ครับเทพของกรีกโบราณที่มีตัวสีเขียวแล้วก็หัวเหมือนวัวนั่นเองครับซึ่งตัวละครตัวนี้มีทักษะทางด้านเวทมนต์แล้วก็ฉลาดมากๆครับซึ่งได้รับความสนใจจาก Enitharmon the Weaver ซึ่งเป็นพ่อมดจากมิติอื่นซึ่งเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเป็นปรมาจารย์ทางด้านการทอผ้านั่นเองนะครับซึ่งก็ได้สร้างชุดให้กับฮีโร่ต่างๆมากมายครับโดยเขาเนี่ยได้เลือก Rintrah มาเป็นเด็กฝึกหัดของเขาจุดเริ่มต้นของ Rintrah นั้นมาจากเรื่องราวใน comic Doctor Strange ตอนที่ เจ็ดสิบแปด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับเมื่อ Doctor Strange นั้นได้ขอให้ Enitharmon เนี่ยซ่อมเสื้อคลุมของเขาที่ถูกฉีกขาดจากการต่อสู้กับวายร้ายที่ชื่อว่า Khats ครับหลังจากที่ Enitharmon นะครับซ่อมเสื้อคลุมของหมอแปลกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ได้ใช้ให้ Rintrah นั้นนำเสื้อคลุมตัวนี้ไปคืน Doctor Strange นั่นเองนะครับซึ่งก็อยู่ในเรื่องราวของ Doctor Strange ตอนที่ แปดสิบ ครับซึ่งถือว่าใน comic เล่มนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของ Rintrah และก็ Doctor Strange ครับในระหว่างนั้นนะครับ Doctor Strange ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับปีศาจ Urthona ซึ่งเป็นปีศาจจากดาว Gevaltu นั่นเองนะฮะโดย Urthona นั้นเนี่ยต้องการที่จะเป็น Sorcerer Supreme แทน Doctor Strange ครับโดยระหว่างการต่อสู้ระหว่าง Urthona กับ Doctor Strange นั้น Urthona ได้นำของทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ของ Doctor Strange กลับไปยังดาวของมันนะครับรวมถึงมันก็ได้จับตัว Wong กับ Topaz เป็นตัวประกันด้วยนะครับซึ่งในขณะที่ Doctor Strange รักษาตัวนั้นเนี่ยร่างกายของ Doctor Strange เนี่ยเหลวแหลกไม่เป็นท่าเลยนะครับทำให้ Doctor Strange นั้นแยกจิตวิญญาณของตัวเองไปอยู่ในร่างกายของเพื่อนอีกสองคนนั่นก็คือ Morgana Blessing กับ Sara Wolfe ครับเมื่อ Rintrah มาพบกับสเตรนจ์นะครับหลังจากที่ทำการผ่าตัดอย่างหนักเพื่อรักษาร่างกายของสเตรนจ์ไว้ Doctor Strange ก็ได้ขอให้จิตตัวเองที่สิงร่างอยู่กับ Sara Wolfe นั้นเข้ามาอยู่ในร่างของ Rintrah แทนครับทำให้จิตสำนึกของ Rintrah กับ Doctor Strange ผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวนะครับจากนั้นเนี่ย Rintrah ก็เลยนำร่าง Doctor Strange ไปหา Reed Richards เพื่อขอยืมยานเดินทางไปยังดวงดาวของ Urthona เพื่อไปชำระแค้นครับซึ่งก็ทำให้ Rintrah ในจิตใจของ Doctor Strange สามารถเอาชนะ Urthona ได้สำเร็จนะครับและก็ได้ปลดปล่อย Wong กับ Topaz ที่เป็นเชลยไว้ได้อีกด้วยครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็ได้กลับมายังโลกปกตินะครับโดยหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ Rintrah จึงขอ Enitharmon มาอยู่ที่โลกกับ Doctor Strange ครับและกลายเป็นเด็กฝึกหัดของ Doctor Strange ในเวลาต่อมานะครับแน่นอนครับทำให้ Rintrah นั้น ร่วมทำภารกิจต่างๆกับ Doctor Strange มากมายนะครับโดยนิสัยที่ Rintrah เป็นคนกระตือรือร้นไม่กลัวต่ออะไรก็ตาม และก็เป็นผู้เสียสละทำให้ Rintrah นั้นทำอะไรประมาทเกินไป และก็ทำให้ Doctor Strange นั้นต้องเป็นห่วงและก็กังวลอยู่ตลอดครับ เพราะว่า Doctor Strange ไม่ต้องการให้เขานั้นอยู่ในอันตรายเกินไปนั่นเอง ซึ่งใน comic Sorcerer Supreme ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เรื่องราวของ Rintrah นั้นมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครตัวหนึ่งก็คือ Tartessus ลูกสาวของเทพ Elder God ที่เป็นงูนะครับ โดย Rintrah ได้เข้าไปขัดขวางมนต์สะกดของ Tartessus ในขณะที่สเตรนจ์นั้นกำลังได้รับอันตรายจาก Tartessus นั่นเองครับ ซึ่งก็ทำให้ Rintrah ได้รับบาดเจ็บสาหัส ด้วยสาเหตุนี้ครับทำให้ Doctor Strange ต้องส่ง Rintrah ไปยังมิติอื่นเพื่อรักษาตัวของเขานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวของ Rintrah ก็ไม่เคยปรากฏใน comic อีกเลยครับ ด้วยความที่ Rintrah นั้นมีทักษะทางด้านเวทมนต์เป็นอย่างมาก และได้รับการชื่นชมจากสเตรนจ์บ่อยๆด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถมีศักยภาพถึงการเป็น Sorcerer Supreme ได้เลยครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าตัว Rintrah เองเนี่ยจะเป็นเพียงแค่อัญมณีที่ไม่ได้รับการขัดเกลาต่อให้สวยงามนั่นเองครับทำให้บทบาทของ Rintrah นั้นไม่ค่อยมีมากนักใน comic นั่นเอง ซึ่งในหนังเรื่อง Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั้นจะเล่าเรื่องราวของตัวละครตัวนี้อย่างไรนะฮะ เราต้องมาติดตามกันในหนังต่อไปแล้วละครับ ซึ่งแน่นอนครับเราจะได้ชมหนังเรื่องนี้ในบ้านเราในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะฮะ ยังไงแล้วเนี่ยถ้าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวละคร Rintrah ก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับ ถ้าอัคราพูดอะไรผิดไปถึงนำเสนออะไรที่ผิดไปนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ